สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำปุยฝ้ายนะคะ แบบยักษ์เลย หนึ่งปอนด์เลยนะคะ ดูเนื้อก่อน นี่ฟูละเอียดแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่เลย เอาไว้ขายกันช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ นี่กระดาษเนี่ยครูแดงทำเองนะคะ มีคลิปให้แล้ว ดึงออกมาสวยเลยนะคะ สุกดีแล้วก็แตกสวยเลย นี่ไหมคะ ฟูเด้งเลย นุ่มนิ่มแล้วอร่อยไม่ฝืดคอนะคะ นี่รู้จักครูแดงก่อน เป็นครูเกษียณแล้วค่ะ ออกมาแบ่งปันสูตร สูตรนี้เป็นสูตรจริงเลยนะคะ ที่ครูแดงทำ นี่จะพิมพ์ไว้ให้เลยคำว่าตรงนี้ค่ะ สีแดงๆนี่นะคะ สีดำข้างล่างกดลงไปเจอสูตรเลยนะคะ เรามาดูกัน ครูแดงใช้ น้ำตาลทรายขาวนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนบอกให้นะคะ นี่ใช้แป้งเค้กตาพัดโบก จะมีสีชมพู จะมีวานิลาผงนะคะ แล้วมีน้ำมะนาว สัดส่วนเป็นกรัมนะคะ มาตรฐานมีนมสด มีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็มีผงฟู มี เอส พี นะคะ แล้วก็มีน้ำเย็นจัด น้ำเย็นจัดนี่ครูแดงเอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ไข่น้ำนมเนี่ยต้องเย็นจัดเลยนี่เป็นเทคนิค เอาสามอย่างใส่ด้วยกันคือแป้งผงฟูแล้วก็วานิลาผงนะคะ ใครไม่มีก็ใช้วานิลาน้ำได้ แต่ไม่ได้ใส่ขั้นตอนนี้นะคะ เอาสามอย่างรวมกันแล้วก็คนเข้าให้เข้ากันหน่อย เดี๋ยวจะร่อนนะคะ การที่เราจะให้เขาฟูนุ่มแป้งฟูดีเนี่ย การร่อนเนี่ยสำคัญ ครูแดงจะร่อนสองครั้งนะคะ ครั้งแรกนี่เราจะร่อนใส่ อ่างแก้วก่อน การร่อนก็คือทำให้ส่วนผสมของเราผงฟูและวานิลาเข้ากัน แล้วแป้งเนี่ยฟูเบานะคะ ร่อนอีกรอบหนึ่ง สูตรนี้ดีตรงที่ว่า ทุกอย่างใส่พร้อมกันหมดเลยนะคะ ยกเว้น น้ำมะนาวไว้ใส่ช่วงหลัง ทุกอย่างใส่พร้อมกันเลย เทคนิคที่สำคัญคือ การปั่นนะคะ ต้องใช้เครื่องดีๆ หรือจะใช้ เครื่องที่ใช้มือถือก็ได้ แต่ว่าใช้เวลานานหน่อย ถ้าใครมีเครื่องดีๆก็จะสำเร็จได้ง่ายนะคะ ใส่นมลงไปเล็กน้อย นี่น้ำมะนาวเดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะ สัดส่วนเป็นกรัมเนี่ยจะ ได้มาตรฐาน ใส่น้ำเย็นจัดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่เบอร์หนึ่งนะคะ แช่เย็นเข้าไว้เลย พอเราเตรียมอย่างอื่นเสร็จก็ไปเอา ไข่ไปเอานมไปเอาน้ำเย็นมา เอส พี เราปาดไปที่ตะกร้อเลยนะคะ สัดส่วนนี้จะได้ ขนาดของปุยฝ้ายหนึ่งปอนด์นะคะ จะพอดีเลยปุยฝ้ายหนึ่งปอนด์ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราคนก่อน คนให้พอเข้ากัน เดี๋ยวเราเอาไปใส่ เครื่องนะคะ อ่า ทีแรกนี่เราจับเวลาเลยหนึ่งนาที ให้เขา เบาสุดนะคะ หรือสักเบอร์เบอร์สอง อันนี้คุณแดงตีเบอร์สอง เบอร์หนึ่งก็จะ เบามาก หนึ่งนาทีเพื่อให้ ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วเราจะตีตั้งเวลาสิบนาทีนะคะ ตีเร็วสุด เครื่องของแดงนี้จะเป็นเบอร์สิบนะคะ อันนี้ตีเร็วสุดเลยสิบนาที ต้องจับเวลาเลยนะคะ แล้วก็ตีไป ตอนนี้เนี่ย ส่วนของแป้งจะเข้ากันดีแล้วก็เริ่มฟู แล้วพอครบ เวลาปุ๊บ เราก็หยุดเลยนะคะ หยุดเลย เดี๋ยวเราตีต่อ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วตีด้วยเบอร์สองนะคะ ไปอีกสามนาที อันนี้เป็นการตัดฟอง นะคะตอนนี้เราใส่สีได้เลย ถ้าเราจะทำสีเดียวนะคะ ถ้าใครจะทำหลายสีต้องให้เสร็จก่อน ถึงจะออกมาผสมสีข้างนอก วันนี้ครูแดงใส่สีชมพูก็ใส่ไปตามชอบนะคะ อ้าว พอครบแล้วเราก็เอาออกมา ลักษณะของแป้งที่ดีเห็นไหมคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเลย แล้วก็กองอยู่ข้างบนตัวเนื้อ อย่างอื่นเลยนะคะ นี่แบบนี้คือเนื้อดีแล้วนะคะ ใส่ลงไป ในส่วนของน้ำเนี่ย เราจะปรับได้นะคะ หมายถึงว่าน้ำก็คือต้องเท่านี้แต่ว่า จะใส่นมมากกว่านี้ได้ก็ปรับน้ำให้ลดลง ก็จะทำให้ขนมของเรามีความอร่อยขึ้น อันนี้เป็น เคล็ดลับนะคะว่าใครจะไปทำให้นมมาก น้ำน้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ เรา อันนี้เป็นสูตรที่ดี ปาดหน้าให้ เรียบหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอา ไม้จิ้มฟันเนี่ย แตะน้ำมะนาวเพื่อว่า ให้เขา รู้สึกตัว ตอนที่ มีการฟูนะคะ น้ำมะนาวก็เป็นตัวแบ่ง อ่า คราวนี้มาดูครูแดงใช้กระทะนะคะ แล้วก็เปิด เปิด ไฟเข้าไว้เนี่ย ก่อนเนี่ยประมาณสักห้านาทีให้เดือดเลยนะคะ นี่พอเดือดไปใส่ไปปุ๊บให้นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็หรี่ไฟให้ อ่อนสุด เนี่ยเห็นซึ้งครูแดงไหมคะวันนี้ครูแดงเอาซึ้งโบราณมาใช้ ซึ่งมันจะเป็นซึ้งสองชั้น เป็นสังกะสีที่ไซส์นี้ไม่มีแล้วนะคะ ชั้นหนึ่งจะอยู่ในน้ำอีกชั้นหนึ่งก็จะลอย จะทำให้ไอน้ำเขาออกมาดีนะคะ นึ่งแบบนี้ไปสี่สิบห้านาที นานหน่อยนะคะเป็นแบบนี้เลย นี่ฟูแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สุกทั่วนุ่มเลยนะคะ ลองทำกันนะคะ ทำขายก็ได้ทำทานก็ดี พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบติดตามกันนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ